ครับผมสวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิปต่อเนื่องจากคลิปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ของการใช้บอร์ด CGDZ นะครับในการทำโคมไฟโซล่าเซลล์นะครับ ซึ่งใช้ในฤดูฝนนะครับ ในบรรยากาศที่อากาศปิด เมฆมาก บางวันไม่มีแสงอาทิตย์เลยนะครับตอนนี้ เราต้องสำรองแบตให้มันพอดีครับ เป็นการหาความลงตัวระหว่างหลอดไฟที่ใช้นะครับ แบตนะครับ แล้วก็ บอร์ดวงจรที่เอามาใช้นะครับ ตัวนี้นะครับบอร์ด CGDZ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ที่หลังบอร์ดเขาเขียนเป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษเขียนว่า CGDZ ผมก็เรียก CGDZ นะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ปัญหาก็คือเนี่ยครับ ตัวเรดาร์พวกนี้ถ้าเราใส่กล่อง 2x4 เนี่ย อัดลงไปเลยแบต2ก้อน แล้วก็แผง วงจร CGDZ เนี่ย มันจะมีปัญหาเวลาเราอยากจะเล่นเรดาร์โหมดนะครับตัวนี้ แต่ในคลิปที่แล้วผมก็ บอกว่า เราแนะนำให้เล่นโหมด 12 ชั่วโมง นะครับ 12 ชั่วโมงเพื่อใช้งานได้ทั้งคืนนะครับ แต่สำหรับบอร์ดตัวนี้ครับบอร์ด YX408 ตัวเนี้ย ตัวนี้ผมก็เคยทำคลิปแล้วนะครับ มันสามารถอยู่ในกล่อง 2x4 ได้นะครับเนี่ยกล่องเล็กๆแบบนี้ได้ โดยที่เรดาร์โหมดไม่มีปัญหาการใช้งานเลย กับการใช้แบต2ตัวนะครับเนี่ย YX408 ซึ่ง YX408 รุ่นหลังๆมาเนี่ย มันมีการทำงานไม่เหมือนรุ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับ ในคลิปนี้เรามาดูตัวนี้กันก่อนนะครับ CGDZ นี่ครับ YX408 ผมก็ซื้อมาหลายตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองหลายๆตัวดูว่าการทำงานมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่มันไม่เหมือนการทำงานรุ่นก่อน นะครับ โอเคเรามาดูตัวนี้ บอร์ด CGDZ นะครับ ซึ่งคลิปก่อนผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นเรดาร์โหมดก็ถอดแบตออกตัวนึงมันจะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นมา แล้วเราจะเล่นเรดาร์โหมดไม่มีปัญหาเลยนะครับ ซึ่งเหมาะในการใช้กับหน้าร้อนหรือว่าช่วงที่มีแดดมากนะครับ หน้าร้อนหน้าหนาวที่มีแดดมากนะครับ คราวนี้ผมก็เพื่อความสมบูรณ์แบบเลยแล้วกัน ผมก็เลยทำใส่กล่อง กล่อง 4x4 ให้ดูเลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมีน้องคนหนึ่งเขาอยากได้นะครับ อยากซื้อ ก็เลยให้ผมทำให้นะครับ แล้วเขาก็อยากซื้อนะครับ ผมก็เลย เพื่อความสมบูรณ์แบบก็เลยทำใส่กล่อง 4x4 เลย จะได้เป็นตัวที่ไม่ต้องมาถอดแบตให้มันวุ่นวายนะครับ นี่ครับ นี่คือเป็นหน้าตาที่มันสำเร็จแล้วลงกล่อง 4x4 นะครับใช้แบต2ก้อน นะครับบอร์ดวงจร CGDZ นะครับเป็นบอร์ดลดแสงอัตโนมัตินะครับซึ่ง ต่อคืนจะใช้พลังงาน ในความลงตัวกับการใช้หลอดไฟ กับชุดนี้ ใช้พลังงานประมาณ 3,700 3,800 อยู่ในช่วงนี้นะครับซึ่งแบต2ตัวพลังความจุจะอยู่ที่ 12,000 นะครับ 12,000 ความจุที่ BMS ตัดจะอยู่ที่ 11,000 นะครับ นี่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเห็นความลงตัวนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะทำยาวเลยคือแบต2ตัวไปเลยนะครับแล้วก็ เอาลงกล่องก็แนะนำเป็นกล่อง 4x4 นะครับ ผมก็จะทดลองให้ดูว่า ถ้าเราอัดแน่น แบบ 2x4 นะครับมันจะมีปัญหาจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ 4x4 มันจะไม่มีปัญหาจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะทดลองให้ดูนะครับในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆอยากจะเอาไปทำให้มันสวยงามถาวรเลยนะครับ สำหรับหลอดไฟตัวนี้ทำไมถึงเลือกใช้หลอดไฟตัวนี้นะครับเพราะว่ามันใช้โวลต์อยู่ที่3ถึง 3.7 โวลต์นะครับนี่ครับ ความลงตัวของโวลต์มันอยู่ที่3ถึง 3.7 โวลต์ในการใช้งานนะครับที่เขาออกแบบมา ผมจึงเลือกใช้กับแบต 32650 นะครับซึ่งเป็นแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ มีรอบการใช้งานที่นานพอสมควรหลายปีนะครับกำลังได้รับความนิยมเลยนะครับแบตตัวนี้นะครับ แล้วมันก็เป็นช่วงโวลต์ ที่มันลงตัวกับหลอดไฟตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ในบอร์ดวงจรเขาก็จะจำกัดการจ่ายกระแสออกไปอยู่นะครับกำลังไฟที่จ่ายให้นะครับ ก็การใช้หลอด2ตัวก็ไม่ได้หมายความว่าสว่าง2เท่านะครับ เพราะว่ากระแสที่เขาจำกัดในการจ่ายให้นะครับ มันก็จะสว่างขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็เลยใช้ฮีทซิงแบบนี้นะครับซึ่งเอามาไว้คู่กันเลยนะครับไม่ให้ มันก็ไม่ได้ร้อนนะครับไม่ได้ร้อนมาก เกิดเพื่อนๆบางคนเพิ่งมาเห็นคลิปนี้นะครับยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับ ก็จะได้รู้นะครับว่า ใช้หลอดตัวเดียว ร้อนมากกว่าใช้2หลอดนะครับเพราะว่ามันมีการ แบ่ง เฉลี่ยกระแสเข้าไปทั้ง2หลอดนะครับตอนนี้สำหรับการใช้ฮีทซิงค์นะครับ คราวนี้ผมก็จะมาวัดกล่องให้ดูนะครับอันนี้เป็นกล่อง 4x4 นิ้วนะครับ 4 คูณ 4 นิ้วให้ดูความสูง เกิดเพื่อนๆไปซื้อ ตามร้านต่างๆ ซึ่งอาจจะแตกต่างกันนะครับ4 คูณ 4ไม่มีปัญหาหรอกมันก็4 คูณ 4แต่2 คูณ 4ที่ร้านเขาเรียกกันเนี่ยมันเป็น4 นิ้วกว่า4 นิ้วครึ่งนะครับ4 นิ้ว ประมาณ4 นิ้วครึ่งถ้าวัดดูอะ แล้วตรงนี้ก็เป็น2 นิ้วครึ่งนะครับ แต่2กล่องนี้ผมซื้อมาจากร้านที่แตกต่างกันนะครับ เขาก็เรียกว่า2 คูณ 4นะครับนี่ตัวนี้ก็คืออยากจะให้เห็นขนาด ของ2 คูณ 4นะครับว่ามันเป็นขนาดตามเนี้ยตามที่ไม้บรรทัดวัดเนี่ย ซึ่งมันเป็นขนาดพอดีกับการใช้แบต2ก้อน32650 2ก้อน ยัดเข้าไปนะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้รางถ่านสีดำนะครับ โอเคครับตอนนี้เรามาดู การทดลองกันเลยนะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเห็นว่ามันจะมีปัญหาจริงหรือไม่นะครับตัวนี้เป็นบอร์ด CGDZ บอร์ดที่ใช้ในฤดูฝนนะครับ บอร์ดปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับซึ่งจะใช้พลังงาน ไม่เยอะต่อคืนนะครับตัวนี้ ผมก็ใส่แบตไป2ก้อนในกล่อง2 คูณ 4นะครับทดลองให้เพื่อนๆดูนะครับว่า มันจะมีปัญหาไหมเวลาเราเล่นเรดาร์โหมด ผมก็จะกดในโหมดเป็นเรดาร์ไฟดับนะครับ คือเรดาร์ไฟดับหมายความว่าถ้าจับการเคลื่อนไหวได้แล้วมันถึงจะติดนะครับ ถ้ามันไม่ติดมันก็จะดับไปเลยแบบนี้ เมื่อกี้คอยดูนะครับ คราวนี้ผมก็จะถอยมาเว้นระยะห่างสักนิดหน่อยนะครับแต่จริงแล้วเรดาร์โหมดมันจะยิงได้ประมาณเป็น6 เมตร 10 เมตรเลยนะครับยิงได้ไกลพอสมควร ผมจะถอยมาแค่นี้แหละ แล้วผมจะรอให้ไฟมันดับ แล้วผมจะขยับนะครับจะให้เพื่อนๆเห็นว่ามันจะมีปัญหาจริงหรือไม่นะครับ ในกล่อง2 คูณ 4นะครับ เนี่ยขยับแล้วนี่ครับ ไม่ติดครับ ไม่ติดครับอันนี้ห่างน้อยมากเลยนะไม่กี่เมตรเอง2 เมตรมั้งเนี่ย 2-3 เมตรน่าจะ2 เมตรนะครับ นี่ครับเอาไปเข้าใกล้ๆถึงติดนะครับคือ มันอยู่ในกล่องที่แคบเกินไปนะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับถ้าจะเล่นเรดาร์โหมดนะครับ ไม่ใช้แบตตัวเดียวก็มาใช้ กล่อง4 คูณ 4นะครับถ้าใช้แบต2ก้อนให้ใช้ กล่อง4 คูณ 4นะครับเนี่ย โอเคเรามาดู กล่อง4 คูณ 4นะครับในการใช้แบต32650 2ก้อนนะครับ มันก็จะมีพื้นที่ทั้งข้างๆแล้วก็ข้างบนนะครับ ผมว่าพื้นที่ข้างบนน่าจะเป็นพื้นที่สำคัญนะครับเพราะว่า กล่อง2 คูณ 4มันชิดเกินไปอ่ะ สำหรับบอร์ดตัวนี้นะ ไอ้บอร์ดอีกตัวนึงอ่ะ YX408 มันไม่มีปัญหาเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับว่ากล่อง 4x4 เป็นยังไงบ้างนะครับ ถอยหลังออกมา จริงๆผมถอยหลังกล้องไปอีกนะครับ ถอยคนอะหลังกล้องไปอีก เดี๋ยวผมจะรอให้มันดับก่อนแล้วจะขยับตัวให้ดูนะครับ ขยับตัวให้ดูว่ามันจะติดหรือไม่นะครับ แล้วผมก็จะไปทดลอง ในข้างบ้านให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับอันนี้มันดับแล้วนะครับเดี๋ยวจะขยับตัวนะครับ แต่จะไม่ได้ขยับตัวในกล้องให้เห็นนะครับเพราะว่าผมก็อยู่ไกลนะครับนี่ครับมันก็ติดนะครับมันไม่มีปัญหาเลยกับการใช้แบต2ก้อนในเรดาร์โหมดนะครับโอเคครับคราวนี้ผมจะทดลองข้างบ้านให้ดูนะครับ นี้เป็น เรดาร์ไฟหรี่นะครับตัวนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับแนะนำให้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับถึงจะ ได้เห็นภาพนะครับของการ DIY โคมไฟตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่เป็นเรดาร์ไฟหรี่นะครับใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับกล่อง 4x4 นะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่ เห็นแล้วก็อยากจะทำตามใช้เองนะครับ นี่ครับ ไม่มีปัญหานะครับ เป็นเรดาร์ไฟดับนะครับตัวนี้ เรดาร์ไฟดับก็คือ พอเราเข้าใกล้มันถึงจะสว่างนะครับพอเราออกห่างก็ไฟดับนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ